สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูและลัคนาธนูหรือว่าคนที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ช่วงวันที่ที่บอกเป็นการแบ่งแบบตะวันตกนะ เพราะฉะนั้นจะแตกต่างจากของไทยนะคะลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็ดูได้เช่นเดียวกัน เปิดไพ่มาแล้วทั้งฝั่งคุณแล้วก็ฝั่งเขาเรื่องราวสัมพันธ์ได้เราเป็นการอ่านทั่วไปนะคะ ชาวราศีธนูและลัคนาธนูกำลังวางแผนที่อยากจะพาตัวเองวนเวียนกลับไปหาใครสักคนหนึ่งเปล่านะไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่ The Chariot นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเนาะหรือไม่ คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นชาวต่างชาติ เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับงานช่าง เป็นนักบินนักแข่งรถวิศวกรหรือคนที่ชอบความเร็วก็ได้นะคะ หรืออาจจะทำงานเกี่ยวกับทางด้านภาษาก็ได้ บางท่านในช่วงนี้อาจจะเหมือนคนที่ดูอ่านยากเข้าใจยากสำหรับคนที่อยู่รอบตัวคุณนะ หรือไม่คุณอาจจะมีการวางแผนบางสิ่งบางอย่างอยู่ในช่วงนี้ก็ได้เนาะ เพราะว่าไพ่ The Chariot นะเป็นไพ่ของคนที่มีการวางแผนบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ แต่ว่าต้องรอถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมก่อนถึงจะลุกขึ้นมาทำอะไรอย่างจริงๆจังๆ ทีนี้พลังงานภาพรวมมีไพ่เจ็ดเหรียญห้าเหรียญสามเหรียญแล้วก็แปดไม้เท้านะคะไพ่เหรียญเต็มเลยเนาะ เอ่อมีไพ่แปดไม้เท้าเข้ามาตำแหน่งอดีตของคุณนะคะ บางท่านในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีโอกาสได้ติดต่อสื่อสารหรือว่าขยับเขยื้อนความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่ง หรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลและทำได้แค่ส่งข้อความคุยกันสื่อสารออนไลน์ก็ได้นะคะในช่วงที่ผ่านมา หรือบางท่านอาจจะเจอกันจากการออนไลน์ หรือว่าการเดินทางไปพบไปเจอกันโดยบังเอิญอะไรแบบเนี้ย ขออนุญาตแปดไม้เท้าดีกว่าว่าแปดไม้เท้าคืออะไรนะคะ ขออนุญาตแปดไม้เท้าค่ะแปดไม้เท้าคืออะไรเอ่ย เจ็ดดาบ เจ็ดดาบ ถ้าไม่ได้มีใครทำมาแล้วว่าล่ออาจจะเป็นการคิดอย่างหนึ่งและแสดงออกอีกอย่างหนึ่งนะคะ หรือไม่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เราเคยรู้สึกถอดใจไปแล้ว ไม่อยากจะสู้และไม่อยากจะพยายามแล้ว แต่ว่าพอเอาเข้าจริงก็ยังมีความละล้าหลังหันไปหันมา บางท่านในช่วงที่ผ่านมาอาจจะย้อนวนตัวเองกลับไปพูดกลับไปคุยกับใครสักคนหนึ่งที่เราเคยถอยออกมาจากเขาก็ได้นะอืม ไพ่ตั้งสำหรับเป็นไพ่ The Sun นะคะ อาจจะไปพูดไปคุยแต่ว่าไม่ได้ขยับเข้าไปใกล้มากจนเกินไป เหมือนคนที่ยังเว้นระยะห่างความสัมพันธ์ไว้อยู่อะไรแบบเนี้ย ทีนี้มีไพ่สามเหรียญเข้ามาตำแหน่งความรู้สึกในหัวใจของคุณนะคะ บางท่านอาจจะยังสานความสัมพันธ์กันแบบเพื่อน อาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงานเดียวกัน เป็นเพื่อนของเพื่อนแนะนำหรืออาจจะเป็นคนที่ต้องทำกิจกรรมร่วมกันก็ได้ หรือไม่บางท่านในช่วงนี้อาจจะวางแผนอยากจะพูด อยากจะคุยหรือว่าหันหน้าเข้าหาใครสักคนหนึ่งเพื่อเป็นการปรับความเข้าใจกัน หรือว่าพยายามจะทำให้สถานการณ์หลายอย่างมันดีขึ้นอะไรแบบเนี้ยอืมขออนุญาตสามเหรียญค่ะสามเหรียญคืออะไรเอ่ย เด็กถือดาบเห็นไหม บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนหรือไม่ ใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะคะ มีไพ่สามเหรียญห้องพร้อมกับไพ่เด็กถือดาบ บางท่านในช่วงนี้อาจจะอยากพูดอยากคุยอยากติดต่อสื่อสารหรือว่าเข้าหาใครสักคนหนึ่ง แต่ว่าเราอาจจะยังมีความกลัวกลัวกล้ามีความไม่แน่ใจ มีความไม่มั่นใจ เป็นไพ่เด็กถือดาบนะคะ เหมือนคนที่เฝ้าสังเกตการอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆก่อน ไพ่ใต้สำรับขึ้น The Wheel of Fortune บางท่านอาจจะอยู่ในจุดของคนที่ยังไม่สามารถจะทำอะไรได้มากก็ได้นะคะ ได้แต่อดทนรอคอยให้ทุกอย่างมีการหมุนเวียนแล้วก็เปลี่ยนไปตามโชคชะตาของมัน น่าสงสารจังเลย ขอหนึ่งใบให้ The Chariot ค่ะ The Chariot คืออะไรเอ่ย อาจจะเป็นเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งของเราเขาก็ดูเหมือนจะ เว้นระยะห่างกับเราด้วยนะคะในช่วงนี้ ควีนถือเหรียญ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรผสมกัน ไพ่เต้าสำรับขึ้นสิบเหรียญนะคะ คิดถึงเขามากใช่ไหมเอ่ย บางท่านอาจจะมีทั้งความคิดถึงความผูกพันหลายๆอย่างที่อัดแน่นอยู่ในนั้น เป็นสิ่งที่เรายังไม่สามารถจะปล่อยวางได้ แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้อยู่ในจุดของคนที่จะสามารถทำอะไรได้มากในตอนนี้นะคะ เป็นไพ่ควีนถือเหรียญอะในเมื่อทำอะไรไม่ได้ก็นั่งนิ่งๆอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง กอดเก็บทุกอย่างเอาไว้ในใจ ไม่เรียกร้องไม่พยายามไม่วิ่งตาม คือพยายามที่จะไม่ส่งเสียงดังมากจนเกินไปด้วยนะคะในช่วงนี้ บางท่านอาจจะพยายามแอบสืบแอบส่องแล้วก็เจาะกติดเรื่องราวของเขาในลักษณะที่เราเองก็ยังอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอยู่ก็ได้นะคะอืม ทีนี้มีไพ่เจ็ดเหรียญกับไพ่ห้าเหรียญเข้ามานะคะ ไพ่เจ็ดเหรียญเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความรู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งนะหลายสิ่งหลายอย่างไม่ได้ดั่งใจเหมือนลงทุนไปแล้วรู้สึกว่ายังไม่ได้อะไรกลับมา อย่างที่บอกนะคะ บางท่านอาจจะมีช่วงเวลาของการที่เราพยายามจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ว่าผลลัพธ์ของมันก็อาจจะ ยังไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการ ในตอนนี้เราก็เลยเหมือนคนที่ต้องพยายามใช้สติของตัวเอง ใช้ความนิ่งในการควบคุมสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้น หรือบางความสัมพันธ์อาจจะเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะพัฒนาเติบโตต่อไปได้ยากก็ได้นะคะ มีไพ่ห้าเหรียญปรากฏขึ้นมาด้วย อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะห่างซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างเข้าใจ เหมือนเราพยายามที่จะวิ่งเข้าหาเขา แต่ว่าเขาก็ไม่ยอมหันมาพูดมาคุยหรือว่าให้ความร่วมมือกับเราสักเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ย แต่ว่ายังเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่ยังมีการวนเวียนอยู่นะคะ อืม บางท่านอาจจะมีการวางแผนที่อยากจะพูดอยากจะคุยและเข้าหาใครสักคนหนึ่ง แต่ว่าอาจจะต้องรอให้ถึงช่วงเวลาที่เรามั่นใจมากกว่านี้ก่อนก็เป็นไปได้ อืม โอเค ทีนี้หวันขอไปเพิ่มดีกว่าว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นคุณบ้างนะคะ ขอไปเพิ่มหน่อยค่ะให้กับชาวราศีธนูและลัคนาธนู ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นพวกเขาบ้างเอ่ย ควีนถือถ้วย บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ไพ่ใต้สำรับขึ้นสองดาบ บางท่านอาจจะมีช่วงเวลาที่เรามีความลังเลสองจิตสองใจเกิดขึ้น เป็นไพ่ควีนถือถ้วยแสดงว่ามีบางอย่างที่ทำให้เราไม่ค่อยสบายใจ แล้วเราก็วนซ้ำไปซ้ำมาเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ บางท่านอาจจะเหมือนคนที่มีความสับสน จะคุยกับเขาดีไหม จะเข้าหาดีหรือเปล่า หรือว่ายังไม่ถึงเวลา หรือว่ารอคอย หรือว่าจะไปเลยอะไรแบบนี้ ก็อาจจะมีช่วงเวลาที่คุณมีความว้าวุ่นในใจนะคะบางท่านอาจจะมีช่วงเวลาที่เราพยายามทำไปแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ได้ส่งผลที่ดี ก็เลยอาจจะทำให้เราเกิดความไม่มั่นใจเกิดขึ้นก็ได้ในช่วงนี้เนาะ ขอให้เพิ่มอีกค่ะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกบ้างเอ่ย คิงถือเหรียญบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน คิงถือเหรียญควีนถือเหรียญมีไพ่คู่ปรากฏขึ้นมาแต่ดูเหมือนจะหันหลังให้กันนะคะในช่วงนี้ เขาคนนั้นของคุณก็อาจจะมีอะไรบางอย่างในใจแต่ว่าไม่ได้หันหน้ามาคุยกับคุณคุณเองก็อาจจะมีอะไรบางอย่างในใจแต่ว่าก็ไม่กล้าที่จะไปคุยกับเขาในช่วงนี้ก็ได้นะอืม แต่ไพ่ใต้สำรับขึ้นหนึ่งเหรียญนะคะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่ยังมีความหนักแน่นและก็มั่นคงอยู่เพียงแต่ว่าต่างคนต่าง ยังไม่อยากที่จะหยิบยื่นให้กันในช่วงนี้เลยแบบนี้ สามถ้วยอืม สิบดาบนะคะโอเคเข้าใจแล้ววงจรความสัมพันธ์นี้ ผ่านนู่นผ่านนี่มาด้วยกันค่อนข้างเยอะใช่หรือเปล่านะบางท่านอาจจะมีปมมีแผลมีปัญหาบางอย่างที่เรื้อรังมานานอาจจะสะสมทีละเล็กทีละน้อยจนมันค่อนข้างอิ่มตัวหรือบางท่านอาจจะทีเดียวสิบดาบแล้วก็นอนนิ่งสงบนิ่งทั้งคุณทั้งเขาในเวลาเดียวกันเลยก็ได้นะคะ บางท่านในช่วงนี้อาจจะอยากเข้าหาใครสักคนหนึ่งแต่ว่าเราอาจจะ ดูสถานการณ์แล้วอย่าเพิ่งเข้าไปดีกว่าเพราะว่าบางท่านอาจจะลองเข้าไปแล้วแต่ว่ายังเจอภาวะปิดกั้นอยู่มีไพ่ห้าเหรียญมีไพ่แปดดาบปรากฏขึ้นมาคือได้คุยกันได้เจอกันแต่ก็รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกั้นขวางความสัมพันธ์อยู่นะคะเหมือนยังไม่สามารถที่จะทะลุเข้าไปหาอีกฝั่งหนึ่งได้อะไรแบบนี้ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งอาจจะเหมือนคนที่อยากคืนดีด้วยเหมือนกันนะแต่ว่า พอคิดทบทวนพอหาเหตุผล ก็เลยพยายามที่จะไม่โฟกัสและสนใจเหมือนคนที่พยายามทำใจสบายๆเป็นไพ่เดอะฟูนะคะปล่อยสถานการณ์ไปเรื่อยๆถ้าคุยแล้วสบายใจก็คุยต่อถ้าคุยแล้วไม่สบายใจก็ปล่อยวางไปเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งคุณไพ่พลังงานหลักของเขาเป็นไพ่หนึ่งดาบบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนเนาะในช่วงนี้เขาจะเหมือนคนที่มีความเด็ดขาดนะคะพยายามอย่าไปเซ้าซี้วอแวร์วุ่นวายอะไรมากมายนะคะเพราะว่าเขาอาจจะ ใช้คำพูดเดียวแล้วก็เคลียร์ทุกอย่างไปเลยก็ได้โดยที่เราอาจจะไม่สามารถยื้ออะไรได้เลยนะคะชาวธนู ไพ่ใต้สำรับขึ้นคิงถือไม้เท้านะคะ ขอหนึ่งใบให้หนึ่งดาบค่ะหนึ่งดาบคืออะไรเอ่ย The Fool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  และ The Fool นะคะโอเคคงจะเป็นเขาไพ่ใต้สำรับขึ้น The Chariot ไพ่พลังงานหลักของคนชาวราศีธนูและคณะธนู วันมองว่าเขาในตอนนี้น่ะน่าจะเหมือนคนที่แบบ พยายามปล่อยและปลงทุกอย่างที่เกิดขึ้นพยายามไม่คาดหวังไม่ยึดติดอะไรเป็นไพ่หนึ่งดาบนะคะน่าจะพยายามอยากจะเคลียร์อะไรก็แล้วแต่ที่มันค่อนข้างคลุมเครือหรือว่าภาวะอึดอัดในใจมากกว่าคือในตอนนี้ถ้ามีสถานการณ์ที่ยากลำบากเกิดขึ้นเขาพร้อมจะเคลียร์พร้อมจะตัดพร้อมจะทำให้ทุกอย่างแบบ มีความสว่างไสวหรือว่าปลอดภัยสำหรับตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยอืมอย่างที่บอกนะคะว่าพยายามอย่าไปงอแงหรืออะไรมากมายกับเขาในตอนนี้เนาะ ทีนี้พลังงานภาพรวมมีไพ่สามเหรียญ Judgment สามดาบแล้วก็ The Devil นะคะ มีไพ่ The Devil เข้ามาตำแหน่งอดีตของเขา บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีมังกรและลัคนามังกร The Devil ถ้าไม่ใช่ในเรื่องของชู้สาว อาจจะเป็นการที่เขารู้สึกติดห่วงติดห่วงอยู่กับใครสักคนหนึ่งมากจนเกินไปแล้วหาทางออกไม่ได้ หรือไม่บางความสัมพันธ์ใครสักคนหนึ่งอาจจะมีพันธะภาระผูกติดอยู่แล้วก็ได้นะคะ พันธะภาระในที่นี้อาจจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงินหนี้สินเวลาหรือว่าชู้สาวก็ได้ หรือไม่ในช่วงที่ผ่านมาเขาอาจจะรู้สึกอึดอัดปั่นป่วนแล้วก็ทรมาน รักมากเกินไป หึงมากเกินไป หวงมากเกินไป เหมือนคนที่อารมณ์มีความ toxic ตลอดเวลาอะไรแบบเนี้ย ขอหนึ่งไหม The Devil ค่ะ The Devil คืออะไรเอ่ย ห้าถ้วย มีไพ่ห้าถ้วยเข้ามาพร้อมกับไพ่ The Devil ในช่วงที่ผ่านมาเขาน่าจะค่อนข้าง toxic มากๆเลยนะคะ ถ้ามีทุกข์ใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเขาจะเหมือนคนที่ up level ความทุกข์ใจของเขาให้มันมีความดำดิ่งเหลือเกินอะไรแบบเนี้ย คือทุกข์แบบทุกข์มาก ทุกข์จนเหมือนคนที่มืดบอด มองไม่เห็นสิ่งดีๆของความสัมพันธ์นั้นไปเลยนะคะ อืม หรือไม่ในช่วงที่ผ่านมาเขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกผิดหวังรู้สึกเสียใจ แล้วเขาก็จมอยู่กับสิ่งเหล่านั้นไม่ยอมปล่อยวางอะไรแบบเนี้ยไพ่ใต้สำรับขึ้นสองเหรียญนะคะ อาจจะมีสถานการณ์ที่ยากลำบากเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาในฝั่งของเขา ทีนี้มีไพ่สามดาบเข้ามาตำแหน่งความรู้สึกในหัวใจของเขานะคะ บางท่านอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่ค้างคาคาราคาซังแล้วก็ยังไม่สามารถจะแก้ไขได้ หรือบางท่านอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเราสองสามคนเนาะ หรือไม่ในช่วงนี้เขาอาจจะเหมือนคนที่ยังมีปมมีแผลมีอะไรบางอย่างที่ยังทิ่มแทงหัวใจ หรือว่ายังค้างคาในหัวใจของเขาอยู่ก็ได้นะ วันมองว่าในช่วงนี้เขาน่าจะเหมือนคนที่อยากจะพักเบรกปล่อยทุกอย่างให้มันค้างคาอยู่แบบนั้นนะคะ คือไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่หนึ่งดาบก็จริง แต่ว่าพอหนึ่งดาบกับสามดาบมาเจอกันบวกกันแล้วจะได้สี่ดาบ ลบกันแล้วจะได้สองดาบ จริงๆแล้วเขายังมีความลังเลสองจิตสองใจอยู่ เหมือนคนที่ยังตัดสินใจไม่ขาดนะคะ อยากที่จะพักสถานการณ์ทุกอย่าง แบบนี้ไปก่อนมากกว่า แต่ว่าถ้าเจอกับภาวะกดดันอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เขาต้องตัดสินใจ เขาก็พร้อมที่จะเคลียร์ และการเคลียร์ของเขาจะเป็นการเคลียร์ที่เขาจะไม่สนใจหรอกนะว่าอนาคตจะเป็นยังไง จะไปทางไหนคือช่างหัวมันไปเลยอะไรแบบนี้นะคะ อืม วันมองว่าในช่วงที่ผ่านมาเขาอาจจะมีภาวะอึดอัดเกิดขึ้นที่มันค่อนข้างแบบยากลำบากสำหรับเขามากๆเลยนะคะ จนทำให้ในปัจจุบันเนี้ยเขาอยู่ในจุดของคนที่ไม่อยากที่จะอึดอัดแบบในช่วงที่ผ่านมานะเป็นไพ่ The Fool นะคะ เป็นไพ่ของคนที่พยายามจะปลดพันธนาการทุกอย่างออกไป แล้วก็กลับมาเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่อะไรแบบเนี้ย อืมทีนี้มีไพ่สามเหรียญกับไพ่ Judgment เข้ามานะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าไพ่สามเหรียญให้ได้บ่งบอกถึงการหันหน้าเข้าหากัน การพูดการคุยกัน หรือว่าปรับความเข้าใจกันก็แล้วแต่ มาพร้อมกับไพ่ Judgment เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการปลุกบางสิ่งบางอย่างที่เคยจบไปแล้วตายไปแล้วให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกรอบ อืม ในช่วงนี้เขาอาจจะมีโอกาสได้หันหน้าเข้าหาใครสักคนหนึ่ง เป็นการพูดการคุยกันที่ใครสักคนหนึ่งอยากจะปลุกความสัมพันธ์นี้ สิ่งที่เคยอึดอัด สิ่งที่เคยปิดกั้นกันก็อยากที่จะได้รับการปลดปล่อยอะไรแบบนี้ อาจจะอยากเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง หรือว่าต้องการโอกาสอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ คือถ้าเป็นเขาที่อยากจะปลุกความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่ง หวานมองว่าในช่วงนี้เขาจะเหมือนคนที่มีความชัดเจน แล้วก็มีความซีเรียสมากๆอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเป็นไพ่ The Fool นะคะ คือมีความชัดเจนในคำพูดของตัวเอง แต่ว่าอนาคตจะเป็นยังไงจะไปทางไหน คือยังเดาทางไม่ถูกเหมือนกันนะคะ เป็นไพ่ The Fool ก็ ก็อยากจะเสี่ยงไปอีกครั้ง และอนาคตจะเป็นไปได้ก็ได้ ถ้าไม่ได้ก็ช่างมันอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นใครสักคนหนึ่งอยากที่จะเข้ามาปลุกกับเขา หวานมองว่าถ้ามีภาวะอึดอัดเกิดขึ้น เขาจะเหมือนคนที่ลุกขึ้นมาเคลียร์ และทำให้สถานการณ์ต่างๆนานาทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยมีอิสระซึ่งกันและกัน เป็นไพ่ The Fool นะคะ เหมือนคนที่ไม่อยากจะผูกมัดหรือว่าคาดหวังหรือว่ายึดติดกับใครมากมายในตอนนี้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าในใจของเขายังมีปมมีแผลมีความแบบเจ็บปวดอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ก็ได้ อืม กับปัญหาต่างๆนานาที่มันยังค้างคาอยู่นะคะ โอเค ที่นี่ผมขอให้เพิ่มดีกว่าว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาบ้างนะคะ ขอให้เพิ่มหน่อยค่ะให้กับคนรักของชาวราศีธนูและลัคนาธนู คนที่ชาวราศีธนูและลัคนาธนูคิดถึง ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาบ้างเอ่ย สี่ถ้วย มีไพ่สี่ถ้วยปรากฏขึ้นมาไพ่ใต้สำรับขึ้นแปดดาบ อืม เอ่อ อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าในช่วงนี้มีใครสักคนหนึ่งพยายามที่จะมาพูดมาคุยกับเขา พยายามที่จะเข้าหาเขา เขาจะเหมือนคนที่ยังมีภาวะปิดกั้นอยู่เนาะ เออ แต่อาจจะไม่ถึงกับปฏิเสธนะคะ เป็นไพ่สี่ถ้วยแสดงว่าอาจจะยังมีความไม่แน่ใจ มีความไม่มั่นใจ จะรับก็ไม่รับ แต่ว่าจะปฏิเสธก็ยังไม่ใช่นะคะ ในช่วงนี้เขาอาจจะเหมือนคนที่พยายามจะอยู่นิ่งๆเฉยๆมากกว่า ถ้าไม่ได้มีแรงกระตุ้นอะไรมากมาย เขาก็จะเรื่อยๆของเขาไปแบบนี้นะคะ เป็นไพ่สีดาบที่บ่งบอกถึงการอยู่นิ่งก็พักเบรกตัวเองไปเนาะ อืม ขอไพ่เพิ่มอีกค่ะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาบ้างเอ่ยหวานมองว่าในช่วงนี้เนี่ยเขาน่าจะเหมือนคนที่ยังไม่สามารถจะตอบคำถามหัวใจของตัวเองได้อย่างชัดเจนขนาดนั้นนะคะ เออ เขาแค่อยากจะเป็นอิสระต่อทุกๆอย่างที่เขาเคยอึดอัดมาในช่วงก่อนหน้านี้เท่านั้นเอง สี่ดาบเห็นไหม ยังเป็นการอยู่ในพักเบรกอยู่นะคะ ไพ่ใต้สำรับขึ้น The Wheel of Fortune อาจจะยังไม่พร้อมที่จะลุกขึ้นมาตัดสินใจหรือว่าทำอะไรอย่างจริงๆจังๆในช่วงนี้ก็ได้นะ อืม The World นะคะ อยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเองไม่วุ่นวายกับใคร บางท่านอาจจะคุยกับชาวต่างชาติหรือว่าคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลเนาะ หรือไม่ ในช่วงนี้ใครสักคนหนึ่งอาจจะมีการเดินทางไปไหนสักที่หนึ่งก็ได้ The World เป็นไพ่ Major Arcana ไปสุดท้ายนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเดินทางมาถึงจุดจุดหนึ่งที่จะต้องมีการหมุนเวียนแล้วก็เปลี่ยนไป หรืออาจจะเป็นความรู้สึกในใจของเขา สุขก็อิ่มตัวแล้ว ทุกข์ก็อิ่มตัวแล้ว ก็เลยไม่ค่อยอยากที่จะไปตื่นเต้นกับมันมากจนเกินไปก็ได้นะ ไพ่ใต้สำรับขึ้นควีนถือถ้วยนะคะ จริงๆแล้วเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เขายังเป็นทุกข์ใจอยู่ ยังปล่อยวางไม่ได้หรอก แต่เหมือนคนที่วนซ้ำไปซ้ำมาอยู่แบบนั้น ในช่วงนี้เขาอาจจะเหมือนคนที่อยากจะโฟกัสที่ความต้องการของตัวเองเป็นหลัก อยากจะหมุนวนตัวเองอยู่ในโลกส่วนตัวใบนั้นไม่วุ่นวายกับใคร คือคุยได้ไหมคุยได้นะ แต่ว่าไม่อยากจะให้ใครเข้ามาในพื้นที่ของเขามากจนเกินไปนะคะในช่วงนี้ ขอหนึ่งใบสามดาบค่ะสามดาบคืออะไรเอ่ย คิงถือเหรียญ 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 ควีนถือเหรียญ เขามีอะไรบางอย่างในใจ ไพ่จะสำหรับขึ้นเก้าดาบนะคะ สิ่งที่ทำให้เขาเครียด เหมือนคนที่แบบยังหาทางออกไม่ได้ ยังหาวิธีแก้ปัญหาไม่ได้ เขาก็เลยเลือกที่จะหันหลังให้กับสิ่งนั้น แล้วก็ไปโฟกัสสิ่งอื่น อย่างที่บอกนะคะว่าในช่วงนี้เขาจะเหมือนคนที่ไม่อยากจะวนเวียนตัวเองอยู่กับความอึดอัดใจ ความทุกข์ใจอะไรก็แล้วแต่ เขาจะเหมือนคนที่พยายามจะเคลียร์อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้อึดอัดนะคะ อืม ถ้าคุยได้ เออ ถ้ามีคนเข้ามาคุยก็คุยได้นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้อยากจะไปวุ่นวายหรือว่าไปเยอะแยะอะไรมากจนเกินไปในช่วงนี้เนาะ โอเค ทีนี้มาดูกันดีกว่า เอาความรู้สึกมากมายก่ายกองนี่เป็นคุณหรือเปล่านะคะ ชาวราศีธนูและลัคนาธนู เรื่องราวสอบกันได้นะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่เกิดกับใครเลยก็ได้เนาะ ขอดูความรู้สึกของคนนั้นหน่อยค่ะ คนที่ชาวราศีธนูและลัคนาธนูคิดถึง เขารู้สึกไงกับชาวราศีธนูและลัคนาธนูคะ ขอสี่ใบค่ะ ขอสี่ใบ ไพ่ใต้สำรับขึ้นสามดาบนะคะ สถานการณ์ปัจจุบันของเขาเมื่อสักครู่นี้ก็น่าจะเป็นคุณนะคะ ชาวราศีธนูและลัคนาธนู บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหาบางอย่างที่ค้างคาคาราคาซังแล้วก็ยังไม่สามารถจะแก้ไขได้ หรือบางท่านอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเราสองสามคน เป็นปมเป็นแผลอะไรบางอย่างที่ทิ่มแทงหัวจิตหัวใจ ยังไม่สามารถที่จะ ดึงสิ่งเหล่านี้ออกไปจากหัวใจได้นะคะ อืม Strength บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะ บางความสัมพันธ์อาจจะเป็นลักษณะความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆกันเนาะ หรือไม่คุณกับเขาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความแตกต่างกันหลายๆอย่าง อาจจะเป็นในเรื่องของสัญชาติ ศาสนา วัฒนธรรม อารมณ์ อายุ ภาษา หรืออาจจะเป็นคนที่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเหนื่อย แต่ว่าก็ตัดยากตัดเย็นตัดกันไม่ขาดสักที เหมือนยังมีความผูกพันซึ่งกันและกันอยู่อะไรแบบเนี้ย อืม เด็กถือเหรียญนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรประสบกันเนาะ หรือไม่ใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะคะหวานมองว่าวงจรความสัมพันธ์นี้น่าจะมีใครสักคนหนึ่งเหมือนคนที่ยังรักอิสระอยู่ ยังไม่อยากจะถูกผูกมัดหรือว่าผูกติดมากจนเกินไป แต่ว่าอีกคนหนึ่งพยายามที่จะควบคุมนะถ้าเป็นตัวคุณที่พยายามจะควบคุมเขา บางทีอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เขาอยากจะถอยห่างจากคุณไปก่อนก็ได้นะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนู แต่ถ้าเป็นเขาที่พยายามจะควบคุมคุณ บางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเหนื่อยจังเลยนะ เหนื่อยเกินกว่าที่เขาจะ สามารถ มาควบคุมหรือว่าจัดการได้ในตอนนี้อะไรแบบนี้นะคะ อืม ตามมาด้วยสองถ้วยนะคะ แล้วก็เจ็ดดาบ เจ็ดดาบ ถ้าไม่ได้มีใครทำอะไรล่อๆอาจจะเป็นอาการคิดอย่างหนึ่งและแสดงออกอีกอย่างหนึ่งนะ เขาหันหลังให้กับคุณใช่ไหมเอ่ยชาวราศีธนูลัคนาธนู ในช่วงนี้นะเขาอาจจะหันหลังให้กับคุณ เพื่อที่จะไปมองหาตามหาคนที่เขารู้สึกว่าเข้ากับเขาได้ดีมากกว่าคุณ อืม เป็นไพ่สองถ้วยนะคะ เหมือนคนที่คุยกันถูกคอหรือว่าชอบอะไรคล้ายๆกัน หรือว่ารู้สึกคอนเน็กรู้สึกคลิกกันได้มากกว่าอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าเป็นไพ่เจ็ดดาบนะคะ เหมือนเขายังมีความละล้าละลังอยู่เนาะ อืม วันมองว่าเขาอาจจะมีช่วงเวลาของการไปพูดไปคุยหรือว่าทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ หรือว่าคนอื่นๆที่เข้ามาในชีวิตของเขา แต่ว่าพอเอาเข้าจริงนะเหมือนเขายังมีความละล้าละลังกับคุณอยู่ อาจจะไปแต่ไปไม่สุด ก็เลยเหมือนคนที่ยังเดินวนกลับมา แต่ว่ากลับมาก็กลับมาไม่สุดด้วยเช่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ขอดูไหมเจ็ดดาบค่ะ เจ็ดดาบคืออะไรเอ่ย อย่างที่บอกนะคะว่าถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเหนื่อย แต่ว่ามันก็ยังมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน ยังมีความผูกพันกันอยู่นะคะ อืม The Chariot เห็นไหม ไพ่พลังงานหลักของคุณ เขายังมีความละล้าละลังกับคุณอยู่นะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ประจำตัวของคุณด้วยชาวราศีธนูและลัคนาธนู ว่าความสัมพันธ์อาจจะเป็นลักษณะความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆกันนะคะ หรือไม่อาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบเทกันไปเทกันมาน้ำไม่เต็มแก้วสักทีนะคะ เหมือนพอความสัมพันธ์กำลังจะดีก็มีใครสักคนหนึ่งเททุกอย่างทิ้งไปแล้วก็เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ หรือว่าพอความสัมพันธ์กำลังจะสิ้นเยื่อขาดใยกำลังจะตัดญาติขาดมิตรกันไปละก็ยังพยายามที่จะต่อความยาวสาวความยืด ไม่ยอมให้ความสัมพันธ์นี้มันขาดตอนไปนะคะ หวานมองว่า ถ้าในช่วงเวลาที่คุณพยายามจะนิ่งอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เขาจะเหมือนคนที่ยังมีใจละล้าละลัง มีคำถามเกิดขึ้นว่าคุณยังอยู่ไหม คุณคิดอะไรอยู่ คุณ คุณกำลังทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ว่าถ้าคุณพยายามที่จะ วิ่งตามเขาเข้าหาเขา บางทีเขาอาจจะยังเว้นระยะห่างความสัมพันธ์อยู่นะคะ ขอหนึ่งใบให้สองถ้วยค่ะ สองถ้วยคืออะไรเอ่ย เจ็ดถ้วย อืม หวานมองว่าในช่วงนี้เขาน่าจะเหมือนคนที่มีตัวเลือกทางเลือกค่อนข้างเยอะนะคะ เลือกไหมอาจจะยังไม่เลือก อาจจะยังไม่ได้ถูกใจใครมากมายขนาดนั้น แต่ว่าก็พอใจกับการที่จะมีคนเข้าๆออกๆในชีวิต พอใจกับการที่จะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาอะไรแบบเนี้ย อาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เขารู้สึกเหมือนคุยกันถูกคอ แต่ว่ายังไม่ใช่คนที่เขาจะไขว่คว้าอย่างจริงๆจังๆในช่วงนี้นะคะ เขาอาจจะเหมือนคนที่ยังพอใจกับการที่จะอยู่เดี่ยวๆ อยู่คนเดียวไม่วุ่นวายกับใคร คือคุยได้ไหมคุยได้นะ แต่ว่ายังไม่อยากที่จะ ลุกไปสานความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งมากมายขนาดนั้นนะคะ ส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจากการที่เขายังภาวะภวังค์ละล้าลังกับคุณอยู่ก็ได้ชาวราศีธนูลัคนาธนู ขอหนึ่งใบให้ Strength ค่ะ Strength คืออะไรเอ่ย Judgment นะคะ ไพ่ใต้สำรับขึ้นสิบถ้วยจะตัดให้ขาดได้ยังไงในเมื่อความสัมพันธ์นี้รู้ดีอยู่แก่ใจว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เติมเต็มในหัวใจขนาดนั้นนะคะอืมเป็นไพ่สิบถ้วยคือเวลาที่ได้พูดได้คุยกันก็ทำให้หัวใจมันพองโตขึ้นมา เหมือนคนที่ตอบโจทย์ในใจหลายๆอย่างอยู่นะคะอืมเพราะอย่างที่บอกนะคะว่าเขาอาจจะมีช่วงเวลาที่เขาไปค้นหาคนอื่นๆพยายามจะมองหาคนที่เข้ากับเขาได้ดีมากกว่าคุณหรือว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ถูกใจเขาแต่ว่าพอเอาเข้าจริงน่ะก็ยังไม่สามารถเติมเต็มความรู้สึกของเขาได้ ฝั่งนี้เป็นเก้าแต่ว่าฝั่งของคุณเป็นสิบแสดงว่าคุณน่ะทำให้เขารู้สึกหัวใจพองโตแต่อย่างที่บอกนะคะว่าหลายๆความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีปมมีแผลมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้น ซึ่งอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขายังไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านไปได้นะคะอืมอาจจะยังไม่อยากคิดอะไรเยอะแยะมากจนเกินไปก็ได้นะคะในช่วงนี้ โอเคทีนี้แนวโน้มดีกว่าว่าความรักความสัมพันธ์พวกคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูลัคนาธนูกับคู่ของเขาหน่อยค่ะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกเขาจะเป็นยังไงในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ขอสี่ใบค่ะขอสี่ใบ เจ็ดเหรียญนะคะเหมือนหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะยังไม่ค่อยได้หนึ่งใจนะชาวราศีธนูลัคนาธนูไพ่ใต้สำหรับขึ้นคิงถือไม้เท้านะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะ หนึ่งไม้เท้านะคะ สองไม้เท้าบางท่านอาจจะคุยกับคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลหรือไม่บางความสัมพันธ์ใครสักคนหนึ่งอาจจะมีคนรักมากกว่าหนึ่งคนคงจะมีอยู่สักคนนั่นแหละถูกเลือกไว้อยู่แล้วแต่ว่าอีกคนหนึ่งอาจจะยังวนๆเวียนๆอยู่ในชีวิตยังไม่ได้ปล่อยไปไหนคนที่ถูกเลือกเอาไว้อยู่แล้วอาจจะเป็นคนที่อยู่ในชีวิตจริงหรือว่าในความทรงจำก็ได้นะคะ หรือไม่ในช่วงนี้ใครสักคนหนึ่งอาจจะมีการวางแผนบางสิ่งบางอย่างก็ได้อาจจะเป็นการวางแผนการเดินทางหรือว่าวางแผนเกี่ยวกับอนาคตความรักความสัมพันธ์ก็ได้เนาะ ห้าเหรียญนะคะ ยังเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะห่างซึ่งกันและกันแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่มีการวนเวียนซึ่งกันและกันด้วยเออ มีไพ่หนึ่งไม้เท้าเข้ามาหลายๆความสัมพันธ์น่าจะมีโอกาสได้เริ่มต้นกันใหม่นะคะ อาจจะเป็นการพูดคุยทักทายแบบสบายๆอะไรแบบนี้ก็ได้เพราะว่าไพ่หนึ่งไม้เท้าไพ่ที่บ่งบอกถึงการเริ่มต้นที่ยังค่อนข้างเปราะบางอยู่ต้องอาศัยเวลาอาศัยความอดทนกว่าจะมีการเจริญเติบโตเกิดขึ้นอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าเป็นไพ่เจ็ดเหรียญนะคะหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะยังไม่ค่อยได้ดั่งใจเหมือนลงทุนไปแล้วก็รู้สึกว่ายังไม่ได้อะไรกลับมาเหมือนต้นไม้ต้นเนี้ยยังไม่มีการเจริญเติบโตในช่วงนี้อะไรแบบนี้นะคะบางท่านอาจจะมีโอกาสได้เริ่มต้นกันใหม่แต่ว่าความสัมพันธ์ก็อาจจะยังไม่ได้ขยับเขยื้อนไปไหนนะคะในช่วงนี้เนาะ ทีนี้มีไพ่สองไม้เท้ากับหนึ่งไม้เท้ามาเจอกันบวกกันแล้วจะได้สามไม้เท้าสามไม้เท้าอาจจะหมายถึงคนเก่าคนไกลใครสักคนหนึ่งที่รอคอยอยากให้กลับมาคืนดีกันนะคะหลายๆความสัมพันธ์น่าจะมีโอกาสได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่หรือว่ากลับมาคืนดีกันแต่ว่ายังเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่ยังมีระยะห่างซึ่งกันและกันอยู่เนาะมีไพ่ห้าเหรียญปรากฏขึ้นมานะคะอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่เนาะในช่วงนี้ โอเคค่ะชาวธนูและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ หลายท่านอาจจะมีโอกาสได้หันหน้าเข้าหากันได้พูดได้คุยกัน ก็พยายามอย่าคาดหวังเยอะเนาะพยายามปล่อยใจสบายๆไปนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้ความสัมพันธ์อาจจะยังมีระยะห่างซึ่งกันและกัน แต่ว่ามีไพ่หนึ่งไม้เท้าเข้ามามีไพ่สองไม้เท้าเข้ามา บางท่านมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นกันใหม่นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่สามารถจะพัฒนาได้เติบโตได้ บางท่านมีโอกาสได้กลับมาคืนดีกัน ก็เป็นความสัมพันธ์ที่สามารถจะเป็นไปในทิศทางที่ดีได้ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องอดทนหน่อยเนาะเป็นไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสถานการณ์หลายๆอย่างมันอาจจะยังไม่ค่อยได้หนึ่งใจในช่วงนี้ แต่ว่าหลังจากนี้มันอาจจะดีขึ้นมากกว่าที่เป็นในตอนนี้ก็ได้นะคะ โอเคค่ะชาวราศีธนูและลัคนาธนูและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณ เรื่องราวส่งมาได้นะเป็นการอ่านทั่วไปนะคะอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดกับใครเลยก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะวันนี้ไปละบ๊ายบาย